สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าว กดกันหรือยัง วันนี้ลงทะเบียนโทรฟรี หนึ่งร้อย นาที ทุกเครือข่ายวันแรก วันนี้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกสาม เป็นวันแรกที่รัฐบาล กสทช และค่ายมือถือ หก ค่าย คือ เอ ไอ เอส True ดี แท็ก แคท ที โอ ที และ Penguin ออกมาตรการช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย ให้กับประชาชนผู้ใช้บริการโทรศัพท์มือถือในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในโครงการโทรมือถือฟรี หนึ่งร้อย นาทีทุกเครือข่าย ซึ่งพบว่าหลังจากที่เปิดให้ลงทะเบียนเมื่อเวลา แปดนาฬิกา ประชาชนทยอยกดรับสิทธิ์อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ประชาชนสามารถกดรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม โดยกดดอกจัน หนึ่งเจ็ดศูนย์ ดอกจัน ตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก จากนั้นกดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ภายหลังได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันจะสามารถเริ่มใช้งานได้ทันที โดยมีระยะเวลาการใช้งาน สี่สิบห้า วัน สิทธินี้สำหรับประชาชนคนไทยทุกคน หนึ่ง หมายเลขต่อ หนึ่ง ค่ายมือถือ ต่อ หนึ่ง สิทธิ์ ทั้งแบบเติมเงินและรายเดือน โดยต้องเป็นซิมที่ลงทะเบียนก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสาม เท่านั้น นิติบุคคลไม่ได้รับสิทธิ์ จากข่าวนี้เพื่อนๆต้องรีบกดแล้วนะครับ จะได้โทรมือถือฟรี หนึ่งร้อย นาทีทุกเครือข่ายนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบกดติดตาม Earn&Aun HUNSA Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ